คุณอายุเท่าไหร่ แล้วผมอายุเท่าไหร่
90
แล้วสมปองอายุเท่าไหร่
95สมปองเดี๋ยวนี้แก่กว่าเยอะ
โอ้โห
เริ่มแก่ลงแก่ลง
พูดซะเสียหายเลยสมปอง95
เขาจะแก่ ก่อนวัย
คราวนี้จะให้ทดลอง ออกถึงแม้จะไม่ออกกำลังกายนอกบ้านนะฮะก็จะขยับเส้นนิดๆหน่อยๆนะฮะ แม่จะกระดึบกระดึบมาเรื่อยๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะเข็นถอยหลัง นี่กระดึบไป กระดึบมา เอาขาสองขาเลย ทำไมต้องก้าววะเอาสองขาสองขาก้าวพร้อมกันไม่ได้อะ ไม่เอา ไหนดูไง งั้นดันมาเลย ดันมา ติดนี่แล้วเดี๋ยวติดรองเท้าอีกแล้ว ขยับให้ มา เข็นต่อ กระดึบมา ขานี้จะดูว่าเข็นถอยหลังครั้งหนึ่งได้ยาวแค่ไหนนะเดี๋ยวขอยืนตั้งมุมก่อน ไม่ใช่ ทีเดียวนะห้ามมาหลายทีนะ ดัน ไปได้ยกขาไม่ใช่ลากขาอย่างงี้ ไหนให้งี้ดีดครั้งนึงแล้วยกขาขึ้น ขาดีดไปแล้วยกขาขึ้นมา ยก
ขาสั้น
อย่างนั้นแหละถูก หมดแล้วกระดึบมาใหม่ กระดึบมา
ไม่เอาแล้วกูจะนอน
อะไรออกกำลังกายแค่นี้ทุเรศไปไม่ถึงนาทีเลยเนี่ย ค่อยๆขยับมา ขยับมาเรื่อยๆ ขยับมาอีกแล้วเดี๋ยวจะทดสอบดูว่าแบบเมื่อกี้ยกขาแบบเมื่อกี้ได้หรือเปล่า เฮ้ยงั้นเดี๋ยวไปแตะเบรกเอา ให้ดูดิ นี่แตะเบรกไว้เปล่าวะเดี๋ยวไปกันเนี่ย ทดสอบดูได้มาเอามาได้แตะเบรกไว้ก่อนดิ งานนี้หลุดได้ เอาไม่ได้แตะเบรกป่ะ ขึ้นมาใหม่ ฝึก อีกหน่อยกระดึบข้างหน้าสองขาพร้อมกัน สองขาพร้อมกัน สองขา ขานี้นะดีดทีเดียวนะคำว่าดีดทีเดียวรู้ไหม
อืม
แล้วยกขาขึ้น แหมมีการเตรียมพร้อมเยอะจริงๆโอ้โหต้องนั่งกันเลยกลัวไปไม่ไกล นี่มันใช้เทคนิคเยอะนะไหมวะ ได้แค่นิดเดียวเอง เริ่มแรงขึ้น แรงขึ้นโอ้โห เก่งเว้ย
เองต้องเอาขาไว้ข้างในอ่ะ
ก็นั่นน่ะเอาถอยไปอีกดิ
มันถึงจะไปไกลได้ กูไม่โง่หรอก
โอ้ขี้คุยอย่างไร90
ฉลาดถ้าอย่างนี้นะมันจะขยับหน่อย
อ่ะก็ลองดูดิ ขานี้มาข้างหน้ามีวิธีเดินเร็วว่าข้างหน้า
วิธีนี้ยากหน่อย
ต้องใช้กำลังเยอะนั่นแหละต้องใช้เอวด้วย ต้องใช้เอวต้องใช้กระดึบมา ค่อยๆขยับ รู้สึกข้างหน้ายากกว่าข้างหลัง ใช่ไหม
อืม ก็
เดี๋ยวต้องเก่งทั้งเอวทั้งตูดทั้งขา ถ้าใช้แบบเดินอ่ะเดินเร็วอ่ะลองเดินเนี่ยเดินอ่ะ
อาจจะถอยแล้วนะ
ไอ้ไม่ใช่เด้เดินหน้านั่งหน้าก่อนเด้
อ่ะ
เดินมาก่อน
เดินเหรอ
เดินทีละก้าวมาเลย ไม่ใช่ไม่ลุกขึ้นมาเดินนั่งเดินนั่นแหละ ขานู่นเดินด้วยเดี๋ยว นั่งเดินมา เอาละคราวนี้ไหนลองฉีกถอยหลังดิ ดูว่าจะฉีก
ถอยหลังแล้วนะ
ถีบถอยหลัง
แล้วกูนอนเลย
จะนอนเลยก็ได้อ่ะ โอ้เว้ยไปได้เว้ยไอ้นี่มันมีเทคนิค <laughs> ไอ้90นี่เทคนิคไม่ธรรมดาใช้ได้
เอ๊ะ เองอ่ะ
เก่งเก่งเก่ง
ต้องใช้หัวสมอง
ต้องใช้สมองสมองยังดีอยู่ใช่ไหม ถือโอกาสคุยจะนอนไหมวะเดี๋ยว
นอน
ผมเลาะเลื่อนโต๊ะก่อนเข้าประตูไม่ได้ เดี๋ยวเลื่อนกัน อ่ะเข้ามา โถฉี่ผมตั้งไว้รอแล้วเนี่ย
อืม
ข้างเตียง จะอาบน้ำเปล่าเนี่ย
นอน ไม่อาบนอน
นอนเลย
ใช่หนาว
หนาวเหรออะไรออกกำลังกายยังหนาวอีก
เออ หนาว
อ่ะพักผ่อน จะฉี่ก่อนนะ